สวัสดีครับทุกคนอยู่กับนนวันไลฟ์ครับผม ตอนนี้เป็นเวลา สิบโมงเช้านะครับ เราอยู่กันที่กระบี่เที่ยวกับเพื่อนนะครับ มากับเจและหลายคนน่าจะคุ้นกับเจนะ แล้วก็มีเพื่อนๆของเจพี่ๆของเจนะครับ ไม่ได้เที่ยวนานมากกลัวโควิดนะฮะไปไกด์ไปเที่ยวไหนดีไกด์วันนี้
แต่นี่ก็ดีมาถึงฝนฝนก็หยุดรอเลย
ตอนเราอยู่บนเครื่องเนี่ยฝนตกนะฮะเดี๋ยวดูบรรยากาศนะครับ นี่เช่ารถไว้นะฮะ เดี๋ยวเราไปขึ้นรถกัน นี่กระเป๋าคู่ใจของเรานะครับ ไปนี่ก็เป็นรถที่เราเช่าไว้นะครับ ที่เราจะตะลุยในกระบี่นะครับ นี่เป็นครั้งแรกของนนท์เลยเนี่ย เอาล่ะ ตอนนี้เราก็ถึงคาเฟ่เรียบร้อยแล้วครับ เป็นคาเฟ่ลับติดริมทะเลแน่นอนตรงนู้น บรรยากาศมันช่างดีเหลือเกินตอนนี้ ฝนตกแบบชิลๆ บรรยากาศธรรมชาตินะฮะ แต่เราต้องลุยฝนนะครับ เราต้องลุยฝน <laughs> ชุ่มไปหมดแล้ว เราไปดูความงดงามนะครับของจังหวัดกระบี่นะครับ ดู โอ้โห โอ้ my god คือหาดส่วนตัวสามารถแบบ แก้ผ้าวิ่งลงน้ำได้เลยอ่ะ โอ้ my god ผมชอบนะฝนตกเนี่ย นึกถึงบรรยากาศตอนเด็กๆวิ่งเล่นตากฝนเลย เฮ้ย ผมเจออะไรแปลกๆวะทุกคน มันอยู่อย่างนั้นได้ยังไงอ่ะ เห็นปะ กิ่งไม้มันอยู่อย่างนั้นได้ยังไงวะ มันไปดูกิ่งไม้ อ๋อ มันเป็นกิ่งไม้ใหญ่ โอ้โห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  เอาล่ะ บรรยากาศตอนนี้นะครับ เราจะพายเรือกันไปตรงนู้นนะฮะ ฝนตกอีกแล้ว ชอบ บรรยากาศอย่างนี้ชอบมากๆ
นนท์เอาไม้พายมาด้วย
<laughs> บรรยากาศดีจัด ฝนตก พายเรือเป็นไหมเนี่ย นี่ นี่ ดูสองด้วยดู มันลึกปะวะ
ดันหนึ่งดิ
เฮ้ย ก็ลึกอยู่นะ เย
ให้นี่คอย้ดันให้
ไปแล้ว
ไปทางไหนวะ
เฮ้ย ไม่มีโขด ไม่มีโขดหิน
แล้วเห็นแล้วนี่มึงดู step กูดิ
ขดไม้ ขดไม้ เอาฮะ เดี๋ยวเราจะลองจุ่มโกโปรลงไปใต้น้ำ
กินไหน พายเรือไม้มันหมุนไม่ฝ่า
หนักนะเฮ้ย คนคน
โอ้ฝน
เอาไม่เป็นไม่เป็นไร เหี้ยตกใจ เกือบเลยเฮ้ยชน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 โอ้ยกูชนหนึ่งแตกหนึ่ง รีบพายชนชนเจชนข้างหน้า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 เฮีย
แป๊บนึงปล่อยมันไปทางซ้ายดิ
เฮียแล้วเฮียแล้ว
มึงไปฝืนมันน่ะ
ขยับขยับ
ปล่อยไปทางซ้ายก็ได้ทางซ้ายมันก็ไปได้นะ
ไอ้นี่กูหลอนไม้ใต้น้ำชิบหายเลย โหตอนนี้ฝนตกหนักจัด โอ้ยเฮียไม่เห็น ขึ้นเนินเยอะ หนึ่งสอง โหแล้วดูข้างหน้า ตอไม้เต็มไปหมดโอ้โหจำกันใหญ่เลยข้างในว่าข้างในตรงนู้นแม่งพายยากจัดอะ มีชนแล้วว่ะ พายเรือเป็นไหม ชนแล้วเจ๊เจ๊เจ๊ ถอยไหล เฮ้ยตอนนี้เราเข้าถ้ำแล้วทุกคนเชี่ยบรรยากาศมันสุดยอดว่ะ อุ้ยดูข้างในดิไอเจ๊เบาโอ้โหเฮียบรรยากาศใช้ได้ ขอมีงูหล่นมาสักตัวแบบโจโฉได้ป่ะ ชนแล้วชนแล้วชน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 เออชนไปทีหนึ่งโอ้บรรยากาศดีจัด และแบบ เหมือนเปิด เอ เอส เอ็ม อาร์ ใน YouTube อ่ะฟังเสียงฝนแบบเวลาคนนอนไม่หลับอ่ะ เฮ้ยข้างหน้า เพื่อนๆหายไปไหนแล้ววะ แม่งเราลังท้ายสุดเลยว่ะไม่หรอกเราชมบรรยากาศ โอ้โห ชี้มันธรรมชาติสุดๆตอนนี้นะครับ ว่ามึงไหนแล้วล่ะเจ
มันเหนื่อยตอนเวลาเรืออยู่นี่แหละเฮีย
เออ โทษโทษเฮ้ยชนชนชนนี่เฉียวเฉียวเฉียว ข้างหน้าครับเหมือนมีจุดชมวิวนะครับเป็นต้นไม้ต้นใหญ่น่าจะเป็นต้นต้นไม้ที่สำคัญสำคัญชนแล้ว ชนอีกแล้วเราระวังโกโปรก่อนแล้วกัน ไป เจเจชนชนชน โทษครับโทษครับโทษครับ มาเราจะชนคันไหนอีก พร้อมเสมอ
คนด้านหน้าถือตอไม้ก็ไม่ดูไม่ดูหายเลย
เรามาเพื่อชนด้วยเจเฮ้ยไปไม่ได้ไปไม่ได้ไปไม่ได้ชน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 
ดูดิ
อ๋อมันยังมีข้างในตรงนู้นอีกนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปอีกนะเฮ้ยดูตรงนี้ดิน้ำแม่งแบบออกแนวมรกตมรกตอ่ะน่าจะมีพญานาคอยู่ข้างใต้นี่นะ เฮ้ยเจเจเดี๋ยวชน ชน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 
ไม่ชน
นี่
กูเหนื่อยคนเดียวเลยคนหน้าถือโกโปรอย่างเดียวเลยทางก็ไม่ดู
เฮ้ยทำไมน้ำมันสีฟ้าวะ โคตรชิว เรือลำนี้มันใส่เครื่องอะไรวะเนี่ยควันขโมงอะ
ตรงนี้จะเป็นวังเป็นคล้ายๆโพรงถ้ำอยู่ขนาดนี้ได้
โอ้คือเขาบอกว่าตรงนี้นะครับเป็นเป็นถ้ำอยู่ มันจะมีถ้ำอยู่ข้างในอะเป็นแหล่งน้ำผุดทำให้เกิดน้ำที่นี่ขึ้นมานะครับถ้ามีไดโนเสาร์โผล่มานี่คือใช่เลยนะ
ที่น้ำเยอะ
โอ้ สวยมาก เดี๋ยวพายเรือก่อนแล้วกันฝนตกหนักมากตอนนี้ โอเคเดี๋ยวเราปล่อยไหลเลยไหม เชี่ยบรรยากาศตอนนี้แม่งใช้ได้เลยว่ะ แม่งคือแบบ
adventure
เออ ครั้งหน้าเราไปดำน้ำกันดีกว่าดำน้ำลึกอะไรอย่างเงี้ย งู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 เกาเงาคูสาหร่าย
เล่นน้ำมาแล้ววะ
เฮ้ย โอ้โห ธรรมชาติ อ๋อตรงนั้นสามารถเล่นน้ำได้นะฮะ ข้างหน้ามีคนเล่นน้ำเจเราอย่าไปชนเขานะเว้ยชนเขาค้างแตกเลยนะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งพายเดี๋ยวชนเขา เขาเล่นน้ำอยู่เบรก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 อย่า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  นี่มาแล้วมาแล้วเยี่ยบรรยากาศแม่งดุดุจัดตรงเนี้ย สุดยอด มาจอดพักสักชั่วโมงไหมให้เรือมันค่อยๆจมลงไป ขอตั้งโกโปรก่อนแล้วกัน ตอนแรกไปยังหล่อครับ ตอนแรกเข้าไปยังหล่อออกมา แม่งไปอาบน้ำที่ไหนมาวะ บรรยากาศโคตรได้อะเหมือนแบบ ในหนัง ให้เอาชีวิตรอดนี่ นี่เป็นคลิปเอาชีวิตรอดชัดๆกลางพายุฝนผมกระหน่ำตอนนี้เรามองแทบไม่เห็นทางข้างหน้านะครับเนี่ยดูข้างหลังฮะพวกเรากำลังตามมากันตอนนี้เจไม่ไหวนะครับเป็นกำลังใจให้ พี่เจหน่อยนะฮะ พายตลอดทริปที่นี่ครับเหมือนเป็น ภูเขาเก่าวะวะแล้วน้ำมันก็ผุดขึ้นมา เหมือนเป็นภูเขาเก่ามีต้นไม้มีตอไม้โอ้ยนี่เกือบไปแล้วไหมล่ะเกือบไปแล้วไหมล่ะเกือบชนแล้วไหมล่ะ ตอนนี้ก็เจก็ชิลสุดแล้ว นอนแล้วเฮ้ยเราลองจอดนอนสักชั่วโมงไหมชิลดีนะ
น่าจะ
จอดนอนสักชั่วโมงหนึ่งเราพายมาสามสิบนาทีกว่าแล้วนะเว้ย โคตรนานนะ
ใช่ กล้ามกูน่าจะขึ้น
กล้ามขึ้นแล้ว นี่บรรยากาศใช้ได้ว่ะริมภูเขาด้วย
เดี๋ยวภูพอขึ้นฝั่งภูฝนหยุดปั๊บ
<laughs>
ชอบหมอกมากเลย
ดูดิดูภูเขาลูกนู้นนะครับ แม่งมีหมอกบังโหบรรยากาศแบบ ใช้ได้เลยอะน่าจะมีจระเข้มาสักตัวนะจะได้คนดูจะได้เยอะๆนะ
ไม่มีหรอกจระเข้
พายสู้ชีวิตมากครับ พายคนเดียวเลย เนี่ยเรามีหน้าที่วิทย์น้ำแล้วมันเริ่มเยอะขึ้นแล้ว <laughs> เรือจะล่มแล้ว มาแล้ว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 มาครบแล้ว นี่ต้องมีแบบเบียร์เย็นๆสักกระป๋องนึงนะสักขวดนึงนะ ชิวโอ้โหโอ้เทอร์โบว่ะ ไนตรัส ไนตรัสออกไซด์ โคตรเร็ว เฮ้ยใจเย็นใจเย็นนะใจเย็นเดี๋ยวว่ากูว่าล่มล่มนี่แหละ ชนชนนะชนนะ <laughs> กูว่าชน
ข้างบนเลย
ดื่มด่ำกับธรรมชาติพายเรือคายัคนะครับติดต่อ Facebook ตรงนี้เลยครับมีบริการน้ำฟรีด้วยนะครับผมห้องน้ำฟรีที่จอดรถฟรีนะครับใครสนใจก็ติดต่อ Facebook ตรงนี้มาเลยนะฮะ เอาละครับทุกคนตอนนี้เราเกิดปัญหาแล้วมีน้องลืมกุญแจไว้ในห้องแต่เรามาดูวิธีการแงะเข้าห้องนะฮะว่าจะเข้าห้องยังไงห้องเราติดกันนะโชคดีฮะเราลืมกุญแจไว้ห้องนู้นนะฮะไปแล้วครับถ้าประตูหลังล็อกนี่จบเลยอ่ะ <laughs> เอาแล้วได้กุญแจแล้ว โอ้ยอย่างนี้กระโดดน้ำลงได้เนี่ยดูดิ นี่กระโดดลงน้ำได้เลยเนี่ย เราจะมุ่งหน้าสู่เกาะอะไรก็ไม่รู้เลยครับไปไหนก็ไม่รู้เลยตอนนี้โอ้โห ชุ่มฉ่ำชื่นใจ โอ้โห โอเคฮะ